จะหาทาง แว ไป ให้เห็นใจคนตีกัน อยู่นานเวทีมือนี้
แล้วเนี่ยมันโยนขวดวี่บื้อขึ้นมา
อยู่บัวใหญ่เลอพี่น้องเอ๋ย
หีสวดค่อยเสือกหีสวด
พ่อใหญ่บวชเจ้ายังเจ้าก็บอกแบบนี้ ฮะ
I I love TikTok I love TikTok I love TikTok
ติ๊กต็อก ติ๊กต็อกบ้าบอยังไม่ได้ฮะติ๊กต็อก
I love TikTok I love TikTok
นี่ครับผม ตอนนี้นะครับผม
I love TikTok
ตอนนี้ เพลงนี้ที่นี่เป็นเหตุนะครับผมเพราะว่า มักแล้วพออีหลอเดอร์พีมักแล้วพออีโออีเลอพอนะครับผมคนก็ได้ตีกันนะครับ อยู่หนาเวทีนะครับ
ไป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 แบกไปแบกไป
ตอนนี้รอเอาไม้นะครับผมศิลปินเรา ต้องรอถือไม้กลับบ้านนะครับผมทุกคนนี่นะครับผมกัน ได้มามาถากันถ้ามาถาเอาไม้นี่ได้ไม้หลังว่าเมื่อได้นี่ นะครับผมกับมีเหตุทะเลาะวิวาทนะครับผมก็ได้ลงนะครับผมอีกสองเพลงกับสีลงแล้วนะครับผมแต่ว่ามามาตีกันใส่กันก่อนนะครับผม พันมาตีกันใส่แบบนี้พระจิตใจคาหมอลำบ่นี่พี่น้อง ก็เป็นหายเป็นอย่างอยู่ดิ
ยัง
นี่ครับผมก็รอไม้อยู่นะฮะ <coughs> ก็เล่น ครับ
หลาดดุน
นักดนตรีเฮาก็โดนนะครับผมนักดนตรีเฮา ถือขวดนะครับผมนักดนตรีเฮาถือขวด
เด้งดึง
โดนนี่มาเฮ็ดถึงเฮ็ดนั้นว่ะ
อืม นักดนตรีเฮาถือขวดแล้วก็เขาวี่ขวดคือว่านั่งผ่านเวทีนะครับผมมือคีย์บอร์ดนะครับผม มือคีย์บอร์ดถือขวดศูนย์
แจกเขาครับแจกเขาครับ
อืม
แจกเขาครับ
มือคีย์บอร์ดโดน โดนขานะครับผมเขาวี่ขวดคือว่านั่งเครื่องเขาก็สีวี่ใส่กันนะแต่ว่ามันดึกวุ่นขึ้นมานั่งเครื่องก็ซุ่มเครื่องอยู่เวทีก็แตกสวดนะครับ เหตุ เหตุเกิดแบบบ่ได้คาดคิดนะครับผม อ้าว
นางล่ะมาเมื่อนี่ไปยาปุยาพอดีสาวผู้ดีกูออยฟอยาขอจอระเบิด ยาฟอตี
แน่น้องสาว แน่น้องสาว ทางงาม แน่น้องสาว แน่น้องสาว
แน่พี่จ๋า
แน่น้องสาว
แน่พี่จ๋าตุ้นใส่น้องจะนั่งปะน้องดังน้อ้ย
โอ ย
อีหยังติดอยู่ดัง
บ่เห็นบอกเขาตีกันอยู่นี่
อีหยังติดอยู่ดัง อีหยังติดดัง คือมีกากพอกากเพชร เรือได้
โอ้มันหลุดออกแล้วด้วยนี่
แน่น้องสาว
เออแน่นอนค่ะ
เสร็จงานแล้วเราก็มา อ่าให้อาหารท้องจักหน่อย
สวัสดีครับ
โอ้ยเบิร์ดแล้วลดหุ่น แล้วลดหุ่นแล้วก็กินน้ำโมพี่น้องค่ะ
กินครับผมมาม่าผมเบิร์ดก้อนหมูนะครับถ้วยหนึ่งครับ
<laughs> โอ้ยเจ้าคือไปบอกความจริงเพื่อนข่อยอุตส่าห์ปกปิดซอยเจ้าเลยได้เนี่ย
กินกันครับผมพวกเราถ้วยกันครับครับครับผมเบิร์ดก้อนหมูแล้วผมหิวแห้ง
<laughs> นะคะ อันนี้คืออาหารตอนดึกๆของพวกเรานะคะ ที่หากินง่ายแล้วก็หากินเร็วพี่น้องค่ะ
นี่เป็นวัน
แซ่บนัวค่ะ
นี่เป็นวันเริ่มต้นของพวกเรานะครับ
แม
งาน่แรกอย่างเป็นทางการนะครับนี่
แม่ค่ะ
ลักษณะการใช้ชีวิตของพวกเขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้องแล้วงานกับกินมามานาเซเว่นนะครับภาพที่คุ้นเคย
ค่ะ แม่ ภาพที่คุ้นเคยนะคะ
นะครับภาพที่คุ้นเคย มันจะ
อาจจะหน่อยเพราะว่ามื่อนี้น้องยุรีมันเพิ่นมีรถส่วนตัวเด้ <laughs> วันนี้
มาตัวแม่แซม
ไปกับแม่แซมนะคะ ส่วนน้องมาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าน้องบอกว่า อันน้องต้องกลับไปเก็บของอยู่รีสอร์ทก็เลยอาไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวมือหนาอาจจะมีน้องยุรีมาร่วม
เดี๋ยว เห็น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 รถที่เราจะกลับไหม
แมน มัน มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ไหนรถยัง รถบัสบ่
อืมทางรถบัสนะ
ครับ อะไรล่ะ
กล้องกล้องไปเบื้องรถทางรถบัสด้วยเหรอครับ ทางรถบัสฟังทางนี้
โอ้ มีรถเย็น
เพื่อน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 ครับ
เพื่อนกสิบอกว่ากันเพื่อนผู้ใหญ่ผู้โตล่ะมีรถเย็นนี่เนาะนะคะนี่คืออาหารนะคะอ่าถึงแม้จะเป็นมาม่าแต่ก็อร่อยมากๆนะคะ
อร่อยมากครับผมบอกเลยอร่อยมากนะครับ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นเรื่องเล่าที่ดีนะครับในในมือที่พวกเข้านะครับ
แม่
เป็นจุดเริ่มต้นวันแรกอย่างเป็นทางการนะครับแมน
บอกสู่ลูกสู่หลานฟังเด้ในอนาคตเนาะ
มือมือที่พวกเข้าอนาคตอ่ามันขยายไปไกลก็นี่นะครับก้าวหน้าไปไกลก็นี่
เอา
เอาไปยังไงเนี่ย
สมัครนำมามา
เท่าแล้วเด้เนี่ยนะกินที่ยังกับสมักสมักไปเบิ้ลละบะเนี่ย
ก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าที่ดีที่จะมาเล่าให้พี่ๆแฟนคลับ
แม่
เอฟ ซี ได้ฟังนะครับเนาะ
แม่ค่ะ
แซ่บปะครับพวก
แซ่บมากครับ
โอ้ยท่านสมัคร
ก็จะเป็นอีก
มา
หนึ่งอย่างนะคะ อาหารลังยาไอ้เบิร์นเราดังแห้ง
โอ้ยอย่าว่าหรอกครับ
ก็สิบอกว่าเฮ้ยไอ้อันนี้แหละตะกี้ไปนั่งกินมาม่ากับจุนนี่อยู่หนาเซเว่น นั่นสิเนาะ
มันดังน้ำกันเบิร์ดนี่แหละครับพวกครับ
อันนี้คือแบบว่าเป็นบรรยากาศที่กินข้าวแซ่บแล้วก็มีความสุขพี่น้องค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบรีบกินแล้วก็รีบกลับเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีแผนงานใหญ่ นะคะพี่น้องฝากติดตามน้ำแน่พรุ่งนี้เนาะวันที่ยี่สิบนะคะเอาขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตด้วยนะคะที่
ได้ บริษัทพอลลิส
แมนค่ะ
พี่มิ้นพี่มิ้น
พี่มีนเนาะ
ครับพอลลิส คุณกระทินครับ
เพิ่น บุญกฐินดูแลแบบ
แมน
ยิ่งใหญ่มากนะคะขอบขอบขอบพระคุณเจ้าภาพวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะที่จ้างโตเกียวล่ำซิงพร้อมโดยโตเกียวมิวสิก
ครับ ลำในวัดก่อน
ล่ำในวัดพร้อมนะคะไปเอาบุญน้ำกันพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้อยู่แถวใดพี่เวิร์น
อืม มันเป็ด
<laughs> ฮะ
มันเป็ด
บ้านเป็ดบอกสพบ้านเป็ด
แมนโอ้ยบอยสอพ่อยังไงคนละคนคนละคนละคนละคน
ว่า
คนละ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 คน
<laughs> คนละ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 อย่าง
วัดวัดวัดครับวัดตำบลบ้านเป็ดครับ
อ๋อตำบลบ้านเป็ดนะคะมืออื่นผู้ใดอยู่ใกล้อ่าไม่งั้นก็ติดตามเพจเราไว้เลย
ครับใช่ครับ ได้ครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะชี้แจงอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะไปรอดูรอชมกันได้มีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาค่ะบอสบิ๊กเล่าใจไงมีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาพี่น้องค่ะรอชมรอเชียร์ด้วยนะคะเดี๋ยวมืออื่นนี่จะเป็นไลฟ์กลุ่มเปิดเนาะไลฟ์เปิดให้พี่น้องเบิ่งทั่วประเทศค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยู่ไกลไปแห่งกำลังใจซุ่มเฮาได้ค่ะลูกหลานทีมงานโตเกียวมิวสิกแล้วก็โตเกียวลัมซิ่งนะคะ
ครับ
ไอ้แบบนี้ยังเบาวะ
ผมมีครับไม่ได้อยากนอนครับตอนนี้พวกครับ
อืมข้าวกินข้าวข้าวกิน
รถตู้ไม่ได้กินครับผม <laughs> บ๊ายบายครับเจอกันนะครับสวัสดีครับ